มาดูรีวิวการกินไก่ที่มันถูกต้องครับเขาจะต้องกินกันแบบนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด รสชาติจัดจ้านจิ้มจ้นเหลือเกิน โอ้โหน้ำลายหกเลยตอนนี้โอ้โหสุดยอด ชิมแล้ว อร่อยจริงๆโอ้โหดิ้นเลยกูโอ้โหมันอร่อยยิ่งกว่าไก่ย่างห้าดาวซะอีก โอ้โหรสชาติเจ้มจนเหลือเกินอร่อยโอ้โหสุดยอด ยอมรับจริงๆอร่อยมากโอ้โหกู ดูซิว่าจะมีใครมาแย่งกูไปกูกินก่อน อร่อยจริงๆเฮ้ย รสชาติแม่งเอ้ยสุดยอดจริงๆดูโอ้โห อร่อยมาก จิ้มน้ำจิ้มเข้าไปซีฟู้ดเอาอะไรมาแลกก็ไม่ได้เลยเนี่ยอูมามิเลยก็ว่าได้ กูทนแทบไม่ไหวแล้วกินก่อน อร่อยจริงๆครับท่านผู้ชมลองไหมล่ะ รีบก่อนก่อนที่จะมีใครมาแย่งผมกิน อร่อยจริงๆโอ้โหใส่หัวดอกแดกเลยโอ้โหสุดยอดโอ้โห ยอมรับจริงๆอร่อย เนื้อแน่นจริงๆ อร่อยเหาะไปเลยตอนนี้โอ้โหสุดยอด หัวนี่สายดอกแดกดอกแดกเพราะว่าอะไร ไม่ใช่ดีดนะครับมันอร่อยเกินไปโอ้โห ดูต่อไปผมจะราดน้ำจิ้มให้ดูโอ้โห กลิ่นนี่หอมฉุยเลย สุดยอดแล้วดูผมกินนะครับพี่น้อง อดใจแทบไม่ไหวเลยโอ้โหกูอร่อยจริงๆมันต้องมีเครื่องเคียงด้วยอ่ะกินเครื่องเคียงเข้าไปก่อน อร่อยจริงๆ โดนหัวใจเหลือเกินกินเข้าไปก่อนอร่อยจริงๆหัวกูดีไซน์ดอกแดกเลยโอ้โหสิบห้า เจ้มจน อร่อยจริงๆโอ้โห ยอมรับจริงๆอร่อยมากโอ้โหมีเครื่องเคียง สุดยอดจริงๆต้องกินกับเครื่องเคียงครับอร่อยมากจริงๆ โดนหัวใจเหลือเกิน นี่มันต้องมีผักแกมด้วยเป็นไงรสชาติมันถึงจะดีโอ้โหสุดยอดเลย ต้องกินให้หมดก่อน อร่อยโอ้โหกูเต้นอีกยิ่งกินยิ่งอร่อยว่ะรสชาติมันใช้ได้เลยใช่ไหมเอ้ย โดนหัวใจสุดๆเลยต้องรีบกินก่อนเดี๋ยวก็ที่ไม่ใครมาเห็นกูจะไม่ได้กินมันจะแย่งกู โอ้โหอร่อยจริงๆครับรสชาติแม่งเอ้ยสุดยอด ยิ่งกินยิ่งอร่อยโอ้โหอดใจแทบไม่ได้เลยกู อร่อยมากๆเลยครับไก่ตัวนี้ยอมรับ เรามาดูตัวตึงกินอาหารกันครับโอ้โหเนื้อย่างสเต็กอย่างดีโอ้โหแล้วก็ตัวตึงมันเด่นเต้นโอ้โห น่ากินจริงๆดูมันสายโอ้โหมันร้องเป็นลิงเลยครับ มันอร่อยจริงๆรสชาติมันใช้ได้ดู น่ากินจริงๆเลยสุดยอดครับอร่อยโอ้